สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม TT Auto Ford นะฮะจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีที่ปรึกษาการขายนะครับผม วันนี้ก็จะพาทุกๆคนนะครับ มาดูเจ้า Next Gen Ranger Wildtrak นะฮะ ตัวนี้จะเป็น Wildtrak ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับผม แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะฮะ เจ้าคันนี้นะครับผม ราคาอยู่ที่ 164,000 บาทนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้เขาแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากกระจังหน้ากันก่อนเลยนะเพื่อนๆ กระจังหน้านะฮะก็จะเป็นกระจังหน้า s ซ r a p t o r มีฟอนต์ FORD ขนาดใหญ่นี่เลยครับแล้วก็มีไฟ mini light ข้างบนนะครับผม 3 จุดจะมี 2 สีนะฮะสีขาวกับสีส้ม ก็สามารถเลือกสีกันเข้ามาได้ ส่วนไฟหน้าก็จะเป็น LED reflector นะแล้วก็ไฟ daytime รูปตัว C นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของ Ford Ranger อยู่แล้วนะฮะส่วนกันชนด้านล่างนะฮะก็จะเป็นกันชนของ Y นี่เลยครับผมจะเป็นสไตล์นี้เลยนี่ตัวนี้ก็จะเป็นชุดครอบนะครับผมไม่ได้ถอดกันชนเดิมออกไปนะครับผมเราก็ครอบเข้าไปเลย แล้วก็มีกันแคร้งอยู่ด้านล่างด้วยฮะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับของ Ford นะฮะก็จะเป็นไฟนะฮะไฟตัดหมอก LED ของ Ford นะฮะก็จะหมุนเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยด้วย ในกรณีที่เราขับรถไม่เร็วมาก ด้านข้างนะเพื่อนๆด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่ของ Y นะฮะขนาด 6 นิ้วเลย ใหญ่ๆ แบบนี้รับกับล้อขนาด 20 นิ้วนะครับของ A Vampire Offset ลบอยู่ที่ 24 นะฮะรัดด้วยยางขนาด 33 คูณ 12.5 R20 ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วส่วนด้านในนะครับ ตัวนี้เราจัดทรงด้วยปีกนกของโย่งนะฮะนี่เข้ามาดูกันได้เลย ตัวนี้เลยครับ ปีกนกของโย่งตัวนี้เราก็จัดทรงให้หล่อๆแล้วคันนี้ยก 2 นิ้วนะครับ เลยทำให้รถดูมีมิติแล้วก็ใหญ่สูงขึ้นด้วย ส่วนแหลกหลังคาด้านบนของเจ้า Wildtrak นะฮะตัวนี้ก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับผม กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ ฟิล์มคันนี้นะครับเพื่อนๆผมติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคันนะครับ แล้วก็กันสั่นรอบคันด้วย sport bar ด้านหลังเป็นสีกาไฟหรือสีเทาดำสีคล้ายๆกับตัวรถนะฮะสีเทาดำก็จะสามารถใช้งานได้ดีเลย เพราะว่ามันมีรูสามารถมัดของได้สำหรับ sport bar ด้านหลัง ไฟท้ายก็จะเป็นนี่ LED นะฮะครึ่งใบเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน ฝาท้ายนะเพื่อนๆ ฝาท้ายผมใส่ครอบฝาท้ายไปให้ด้วยนะฮะ ก็จะเป็นฟอนต์ FORD ขนาดใหญ่ ก็คือครอบไปก็ กันพวกรอยต่างๆเนอะเวลาเราเปิดเราไปกระแทกกับต่างๆ ก็คือกันบุบได้ด้วย แล้วก็กล้องตัวนี้ก็เว้นให้ใช้งานได้ปกติ ส่วนฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift ผ่อนแรงนะ เบาๆมือแบบนี้เลย แล้วมีรูกุญแจมาให้ด้วย สามารถล็อกกันคนมาแอบนั่งได้ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของคันนี้ก็คือกันชนหลังนะฮะ กันชนหลังจะเป็นของ Hamer นะ มีห่วงลากจูงให้ 2 ห่วงด้วย จะเป็นกันชนเหล็กเลยแบบนี้เลย มีไฟ LED อยู่ด้านหลัง 2 จุด แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ อันนี้ไม่ได้ตัดออกนะเพื่อนๆ ก็คืออยู่ครบเลย บันไดด้านข้างตัวนี้ก็มีมาให้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผม แต่งสไตล์นี้ผมทีวาทีนะครับผม จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะฮะ ก็ยินดีตอบคำถามทุกๆคนนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่าง เอาล่ะ ยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ